พีพีพาเที่ยว สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องพีพีและซีมอน channel วันนี้เราจะไปดูตะขบโกโก้ แล้วก็ฝรั่งกันนะครับ ไปครับ ดูทีเดียวสามอย่างอะ ไปครับซีมอนไปครับ ไปครับไปเร็ว เราก็ต้องเดินไปที่ดงโกโก้ก่อนนะครับผม มาเร็ว มาเร็ว โอ้ ขี้วัว ขี้วัว ไม่ต้องตื่นเต้นกับขี้วัว ขี้วัวจริงๆ ขี้เลย ใช่ อู้ หมามาด้วย เออ เจ้า ไปเร็ว ไป มันไปเร็ว ซิมอน มานำหน้า โอ้ ขี้วัวเยอะมาก อะไรนี่ อะไรอะ <laughs> ว้า ปุ๋ยธรรมชาติเยอะมากทุกคน ขี้วัว เนี่ยครับ เราถึงแล้วครับ ดงโกโก้นะทุกคน ตอนนี้เหมือนจะตัดหญ้าหมดแล้ว ดูอะไรก่อนนะ ให้พึ่งดูอะไรก่อน อ่ะ นี่ครับ ไปผมจะมาส่องลูกโกโก้ให้ทุกคนดูนะครับผม นี่ อันนี้คือลูกโกโก้ต้นแรก อันนี้อดีตเคยเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับทุกคน แต่ตอนนี้มันน่าจะเป็นต้นที่เล็กแล้ว นี่ โกโก้ อันนี้คือลูกโกโก้ทั้งนั้นนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีทุกคน โอ้ ใบบังอะ อ้าว นู่นนี่ลูกโกโก้ทั้งนั้นเลย เยอะมาก ตรงนี้ก็มี น่าจะมีทุกต้นยกเว้นต้นที่ตายนะครับทุกคน นี่นะครับ ต้นไหน ต้นไหนครับ เราจะไปต้นนี้ นี่ต้นนี้ใหญ่มาก นี่ดูข้างโกโก้ใต้ตรงนี้ดิสิ ให้กล้องโฟกัสแป๊บนึงนะครับ นี่ นี่ข้างบนนี้ก็มี เยอะนะทุกคน นี่ อันนี้เป็นลูกเรียวยาวสวย มาดูนานๆหน่อย อันนี้ก็มี อันนี้คือต้นที่ทั้งใหญ่ทั้งรกนะครับผม นี่นี่โกโก้ นี่โกโก้ทั้งนั้น น่าจะมีทุกต้นนะทุกคน นะต้นนี้แหวกดงพงไพรเข้าไป เราเหมือนจะไม่เจอในต้นนี้นะ ต้นนี้มีไหม ต้นนี้มีครับ แต่มีลูกเล็กมากๆอะลูกแค่เนี้ย หรือว่าผมมองไม่เห็น โอ้แดดครับทุกคนแดด ตรงนี้ก็มีนะทุกคนเห็นข้างในไหมนี่โกโก้ นี่ตรงนี้ก็มี นี่ก็มีทุกคนดู ดูแบบช้าๆชัดๆนะ ไม่ค่อยจะเท่าไหร่กล้องไม่ค่อยชัด ไม่ได้เช็ดมานาน อันนี้คือต้น อะไรนี่น่าจะเป็นมะเขือไม่ก็ ต้นโกโก้ที่ตายไปแล้ว น่าจะเป็นโกโก้ที่ตายไปแล้ว นี่มีลูกอะไรอันนี้อะไรอะทุกคนนี่ลูกอะไรอะมันเคยได้ยินนี่ อันนี้เยอะจริงกองกันแบบภูเขาอะทุกคน เยอะจัดเนี่ยตรงนู้นอีกลูกหนึ่งเขาแบบดูแบบโดดเดี่ยวเดียวดายนะครับทุกคนโหโอ้โหเยอะมากผมจะเอาแค่ดูแค่บางต้นนะทุกคนน่าจะไม่ดูทุกต้นนะเราต้องไปดูฝรั่งกับตะขบต่อตะขบก็คือผลไม้ที่ผมชอบกิน นี่ในนี้ก็มีน่ามีลูกเหลืองๆด้วยทุกคน น่าจะใกล้สุกแล้วไม่ก็สุกแล้วผมดูโกโก้ไม่เป็นฮะนี่ก็อีก6 ลูกว้าต้นนี้มีเยอะนะทุกคนนี่ตรงนี้ด้วย ซูมไปครับซูมไปเลย อะไรอ่ะครับนี่โกโก้ทั้งนั้นนะครับทุกคนนี่ลูกมันนะมีดอกด้วยเนี่ยดอกเล็กๆนี่ก็มีเยอะเลยนะครับพี่โกโก้โอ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 ้นี่คือทางที่ผมเดินมาเมื่อกี้นี้อู้มีไก่ด้วยว้าวมีโกโก้แล้วก็มีไก่นะทุกคนเห็นไก่ไหมมีหมดแถวนี้ขอถ่ายเป็นแนวนอนนะครับทุกคนแนวตั้งในเดี๋ยวในมันจะไม่ค่อยที่ในจอมันจะไม่ค่อยเต็มผมก็ถ่ายแนวตั้งต้องนานนอนนะครับแนวตั้งดีกว่าถนัดมือกว่านะนี่ดูไม่ได้หมดนะครับทุกคนนะครับซิมอนวิ่งขับมานี่อันนี้ก็มีแต่ตรงนี้มันรกๆผมไม่กล้าเข้าไปดูนะมือมันมีงูขึ้นมาผมก็โดนงูฉกตุยเย่มาทางนี้ครับนี่คือโกโก้อันนี้ต้นอะไรไม่รู้นะทุกคนอันนี้ไม่ใช่โกโก้อันนี้น่าจะเป็นโกโก้ที่ตายแล้วหรือเปล่านี่อันนี้มันขึ้นใหม่นี่โกโก้แต่อันนี้มันเหมือนจะเป็นแต่สักอย่างไปครับคุณแม่ครับตากล้องของเรานะครับมาครับไปครับเนี่ยตากล้องของเรานะครับโอ้ตอนนี้พ่อกำลังเปิดน้ำนะครับทานถือหน่อยไหนฝรั่งนะแม่ไปดูฝรั่งกัน ดูฝรั่งกันมาใส่รองเท้ายัง ครับดูฝรั่งกันครับทุกคน ร้อนมาก เดินตะลุยแดด ไม่เป็นไรหรอกครับทุกคนเราก็เดินอย่างเงี้ยแหละ ไหนฝรั่งอะแม่ แม่ ฝรั่งไหนนี่เหรอ ใช่ฝรั่งตรงนี้ไหม โอ้ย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 กระโดดลงมาก็จะพีนะครับ มันจะมีลูกเหรอ นี่มีลูกลูกแค่นี้ครับทุกคน อันนี้จะเป็น อันนี้ปลูกนานยังไงแม่ ปลูก3 เดือน ทุกคน แล้วแถวนี้ก็เป็นไอ้นี่หมดเลย ต้นมะรุมอันนี้ก็ต้นมะรุมใช่ไหม โอ้นี่ไงโกโก้ยักษ์ <laughs> โกโก้ยักษ์ไม่ใช่นะครับอันนี้คือมะละกอ มันไปไหนต่อดี หาพ่อ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดินตะลุยน้ำครับ อาบน้ำอาบน้ำเดินไปเลย เดินไปเลย มีฝรั่งตรงไหนอีกอะ ตรงโน้นเหรอเราก็เดินไปดูฝรั่ง โอ้โห เปียกทางโน้นเหรอโอเค เราจะเดินมาทางนี้นะทุกคน โอ้ โอ้ไม้จิ้มคอ ว้าวอุ้ยโกโก้ต้นที่แถวนี้ใหญ่นะ นี่มีลูกแล้วด้วย ทุกคนนี่โกโก้แถวๆนี้ก็มีลูกนะปลูกช้ากว่าตรงนู้นประมาณกี่เดือนนะแม่ อะ <laughs> นี่ตรงนี้ก็มี ฮะ มีพริก พริกแดงพริกส้มมีหมดเอาซีมอนมาเร็ว ว้าวโกโก้ใบใหญ่นะครับเอาไปนี่ได้
แม่พริก
พริกโอ้โห
โอ้โห
พริกครับ
ขนาดนี้อยากกินไม่เป็นไร
พริกเยอะขนาดนี้เลยเหรอ นี่ตรงนี้ก็มีพริกทุกคนนี่อันนี้ก็พริก อันนี้ก็พริก
เริ่ม
อันนี้เป็นต้นมะละกอ อันนี้ก็มะละกอเหมือนกัน อันนี้โกโก้อันนี้มะละกอ สลับกันไปนะครับโกโก้มะละกอโกโก้มะละกอ อันนี้อะไรอ่ะ แม่อันนี้อะไรอ่ะ
ต้นโกโก้
อันนี้คือต้นโกโก้ที่อยู่ข้างในหญ้านะครับทุกคน อันนี้ก็มะละกออันนี้โกโก้อันนั้นโกโก้ อันนั้นก็โกโก้เอ้ยไม่ใช่อันนั้นมะละกอโกโก้สลับกันไปนะครับทุกคน มะละกอหวานฉ่ำ
ทีนี้เอาเรื่องสีแดงก่อนไหม
ฮะ
สีแดงก่อนไหม
สีแดงอะไรอะ
สีแดงอะต้นไม้น่ะ
ไหนสีแดง ฝรั่งอยู่ไหนอะครับผม นี่ไงฝรั่ง เดินเลยฝรั่ง ฝรั่งแถวนี้ ก็ต้นเล็กก็ฝั่งนู้นนะ นะครับ ทุกคนนี่เล็กกว่าฝั่งนู้น ต้นเล็กกว่า ปลูกหลังฝั่งนู้นใช่ไหม อันนี้ปลูกทีหลังอะมีลูกแล้ว วิ่ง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  อันนี้ก็คือฝรั่งใช่ไหม
ตกลงมาไหม
อันนี้ก็คือฝรั่ง อันนั้นก็ฝรั่ง ส่วนใหญ่จะเป็นโกโก้กับมะละกอ ฝรั่งจะแค่ตรงนี้ แล้วก็เส้นนู้น โอ้ยตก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 
ตก
อันนี้ก็ฝรั่ง น่าจะหมดแล้วนะทุกคน อันนั้นก็เป็นบัว ระวังนะโดนระวังโดนไฟช็อต เราจะไปดูตะขบกันนะคะทุกคน ผมชอบมาเก็บกิน น่าจะไม่มีลูกแดงๆแล้วแหละ ไม่ได้ดูด้วย ผมจะไปกินด้วยตะขบ <laughs> ผมจะไปกินตะขบ มาเร็ว เดินมาเร็วครับ มาเร็ว เดินมาครับ ผมก็จะเดินไปต้นตะขบนะครับ เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ถึงเองแหละ ใครที่ชอบผมทำคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เนี่ย แล้วก็กด
ต้นละ ละ ละมันใบ
ต้นมะระ มอนบอกอันนั้นคือต้นมะระ อันนี้คือโกโก้ โกโก้พันธุ์อะไรนะแม่ โกโก้พันธุ์อะไร UF 18โอ้โอ้โอ้หักหัก นี่นะครับทุกคน อันนี้คือต้นตะขบที่ผมชอบมากิน ว้าว มีลูกไหมนะ มีอะไรที่กินได้ไหม มีลูกไหนที่กินได้ไหม ผมจะมาหาตะขบกินแล้วทุกคน
พี่ดูตะขบนี่พี่พี
อุ้ย มีขี้โคลนด้วย
พี่พี
ครับ กินไม่ได้ครับ อ้าว ตกลงไปแล้ว ทุกคน มันไม่มีลูกที่กินได้อะ
แม่ไม่
อุ้ย นี่ไงผมเจอแล้ว อ๋อ มันเป็นรูอะ ทุกคน มันจะเป็นรูประมาณนี้นะ เอารองเท้าก่อนไม่ไป มันจะเป็นรูประมาณนี้แต่มันมีรูไปแล้วอะ กินได้ไหมอะ
กินไม่ได้ no no
กินได้ไหมอะ เนี่ยมีรู มีหนอนข้างในหรือเปล่านะ นี่ อันนี้คือลูกตะขบเอาวางไว้บนมือเลยแล้วกัน นี่ หวานอร่อยนะครับ หวานหอม ลูกเดียวด้วยอ่ะ แต่มันเป็นแค่ มันมีรูหนอน เราก็บีบข้างในนี้จะเป็นเมล็ดใช่ไหม อันนี้ข้างในเป็นเมล็ด เราก็จะบีบเมล็ดนะครับมา กินไม่ได้เราก็จะบีบเมล็ดนะ นี่ ให้มันลงไปที่พื้นดินมันจะขึ้นต้นใหม่นะครับ กินไม่ได้แล้วนะ ก็จบแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายนะครับ
ต้นรักเขียว